ขอต้อนรับสู่ช่อง PUBG Thailand Official กดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคอนเทนต์วิดีโอสุดปัง และการแข่งขัน PUBG Esport แบบจัดเต็ม ได้ที่ช่องนี้ที่เดียว
นอกตัวอาคารแล้วฮะเปิดมุมยิงเอ็ดดี้ระเบิดเก็บได้ฮะหมอลำซิ่งเก็บหนึ่งแล้วเป็น double knock ของหมอลำซิ่งดักแมนกำลังจะมาช่วยดักแมนเข้ามาช่วยไม่ทันเพราะว่าหมอลำซิ่งเข้ามาปั๊มเลือดได้ยินเสียงปั๊มเลือดได้ดักแมนเห็นแล้ว1-1แล้วพีกมาเจ็บมากสุดท้ายดักแมนทำได้ครับผม
เก็บออกเกมไปเลยฮะแล้วดักแมนไปได้ DMG สุดท้ายระเบิดลูกนี้ของทูเครซี่ครับผมเข้าไปชุบไม่ได้นะครับผมมุมนี้ลูมิเนตมีด้านบนหยอดระเบิดมาแล้วเรียบร้อยเลยครับตรงนี้
โอ้ย กอดแมวเนียนอยู่ขอบกำแพงนี้ผมโดนกดมาจากโนด้าแล้วสเปรย์สวนไปไม่มี damage ครับผมออกขวามาเต็มตัวเรียบร้อยครับผมแม่ครึ่งหลอดปาดออกมาเรียบร้อยเหมือนกันครับผมแชร์กันไปกอดแมวออกมาข้างหลังยิงอยู่ฮะแล้วยิงฟรียิงฟรีได้เหลือ
อุ้ย
1-1 แล้วเก็บออกจากเกมไปครับผมชาร์เปอร์ดันมาบูโซนล็อกกี้คิมเก็บสวิตช์เอาเลยครับปั่นป่วนปั่นป่วนเฉยเลยปั่นป่วนเฉยสุดท้ายเก็บได้แม็กซ์นั้นมาเก็บล็อกกี้คิมช่วยไว้โอ้เช็คก่อนได้เช็คแล้วสไตล์นี้ว่ารักโดนกดมากำลังจะน็อกดาวน์แต่ว่านอนแบบนี้ถวายต้องเคยิงไม่ขาดยิงไม่ขาดตาสวนลงเรียบร้อยครับผมได้เห็นกันไปคนละหนึ่งน้องฮะต้องรอดึงนะต้องเคต้องดึงนะต้องเคดึงแล้วตัวไก่ยิงมาเจ็บมากเจ็บมากแน่เด็ดขึ้น
โอ้ย เอาหันหลังเพชรเด็ดเรียบร้อยครับผมแบบนี้เมจิกสปอร์ตเก็บเกมแรกไปได้ครับผมปูดแบบนี้เอาโนด้าไปได้ฮ่องเต้ครับผมคิวซิลมาแล้วโยชิมุบุรีเก็บไปหนึ่งไม่ได้ด้วยครับผมตรงนี้เจอ
เด็ดออกมาเรียบร้อยครับผม ต้องเค
trade มา2เลยครับ
เอ็กคูเซีย rotate ไปปั๊มเลือดทันมาและนูรินตัดเอ็กคูเซียได้เข้ามาพอปูโซนมันเห็นไม่ถนัดจูริโอจะตามล่างมาแล้วจูริโอครับผมเก็บไป double kill
อย่าโรเตไปได้โอมครับผมน้องดาวลงไปทางฝั่งหนึ่งเหมือนกันครับผมแล้วตรงนี้โอ้จะขึ้นรถตัวดีดออกมาเลยครับผมมันแสบเหลือเกินครับผมมันแสบเหลือเกินนะตรงนี้แล้วแฟดได้ฮอนโบย่าไปจนได้ครับผมโอ้โห
ขึ้นรถ เอ้า ชิดไหน
ชิดลมหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับผมชิดต้นไม้และสปาร์เกอร์บรรจงขอมัดนัดเดียวเรียบร้อยนูรินน็อกเก็บได้แล้วสะบัดมาเอ้านอนมอบครับผม
อ๋อ นี่ไง อ้าวนอน โอ้โหเก็บขอบครับเก็บขอบตอนนี้เก็บขอบสโมคครับมุมเรา
ขอบคุณอรุณไม่ต้องยังไงจำได้ลากเอ้ย
เอ้ ยได้จนได้ครับผมเข้ามา top 5สำหรับเดทเทดโอ้น่าจะเป็นชาร์เปอร์หรือเปล่าฮะ
มาเมจิก
นี่ไงโดนไปอีกครับผม
มาลัก โอ้ยังไงตะเบฟรีบูตนบีบกินวะปั๊มเลือดทันไหมทันอยู่สบู่ไทยวันลักเผาซิกแซกได้เข้ามาชิดได้ไหมแล้วใจร้อนโดนขอมาแจมเฉยเมจิกกำลังจะออกแอมยูมาระเบิดเก็บได้ขอฟรีบะหมี่เกี๊ยวเรียบร้อยกิติวะตัดแอมยูมาเหลือคนเดียวครับเมจิก
โอ้ย
ในอีรันเกลเนี่ยข้างบนเนี่ยจะได้เปรียบกว่าครับแต่ว่ามีรามาก็ไม่ต่างกันครับผมรวมไปถึงผู้เล่นด้วยแล้วขอเก็บได้ก่อน1น็อกครับผมสวิฟคูณ3 ป่า
แบบนี้เพิ่มความได้เปรียบมาต่อครับผมโอ้โหมีสโมกโปะไว้นะครับแต่ว่า
DMG เข้าหัว
damage เนี่ยเข้าไปครึ่งหนึ่งครับดูทูเกตี้หูยเต็มหัวเลยนะตรงนี้เจมครับผมส่งทูเกตี้น็อกดาวน์ลงไปแล้ว DMG ไปแล้วจ้าฮะตรงนี้
เฮ้ย
นอนหลังย่า
อุ้ยเที่ยว
นอนหลังย่าแล้วยังไง
นอนหลังย่า แอตแท็กออลาวครับ7 kill ด่านแรกโดยเต็ดเปิดยิงเต้เต้ฉีกขวาหมอลำซิ่งหักซ้าย
โอ้โห
แล้วดู 150นัดปาดมาเรียบ
เรียบร้อยครับแบบนี้รอนซับครับผมโอ้โหเอาอยู่เลยฮะ แล้วอุ้ยชุดนี้รอนซับเอาอยู่เลยครับผมโอ้โห
โอ้โหรอนซับเอาจัด เฮ้ย
M249 ครับ M4 เลดดอทสเปย์ต่อคนที่2ออกมาโอ้ยแต่เขาทำได้ดีกว่าครับผมเช็คซิ่งฮะเป็นเช็คซิ่งขับรถชนไปครับผมเป็นเด็ดจะลงไหมฮะ
MSC โอไหลลายนี้เจอดักคืนครับเจอดักคืนแล้วรถมันขึ้นเนินแล้วยางแตกไปสวิตซี่ตัดเอสทีเบนได้แล้วเก็บออกจากเกมหลุดตะโขบแล้วโดนเนตมา1ครั้งแล้วที่จิมตัดน้องแวนโอนิก้าระเบิดสวนไปนูลินเดเทนเกมมิ่งจบ14ปั๊มเลือดขึ้นมาบูโซนกดแล้วขอฟรีฟรีฟรีก๊อตแมวไม่พลาดครับผมเอ็ดดี้ส่งนัดสุดท้ายเข้าหัวดีเอ็มจีแล้วเก็บงาน
โอ้โห อ้าว แล้วเก็บไปเรียบร้อยครับเป็นโคโนซี่ฮะส่งอาร์มรี่เกมมิ่งจบอันดับที่10ไปครับผม
ไปทางด้านหนึ่งแล้วครับผมหันมาคิวฟีดขึ้นจูดิโอโดนเปิดก่อนแล้วเรียบร้อยผมตองเคคอมโบลักส่งเอ็มไอเทสจบอันดับ7ครับโอ้มา
เห็นแล้วเป
ยิงเอาไม่ชัวร์
ไปหน้าจุด เปิดแล้วครับผมแบบนี้ ใช่ครับ 1-1 ครับตรงนี้
เอาอีกแล้วครับ
ริวซบกับแจนกูรอฟแจนกูรอฟจะเป็นฮีโร่อีกหนึ่งครั้งหรือเปล่าเขาทำมาได้แล้วนะครับผมเลือกที่จะดึงไหม
เก็บศพไหมดึงก่อนได้ดึงก่อนได้นะครับ
อ๋อเก็บคิวก่อนครับผม
ไม่ดึงแล้วดู
ไม่ดึง
ขึ้นมาหินและข้อตะโขบยิง11 kill เอสเอลดาวครับผม
พูดแล้วดูครับด้านบนกระโดดลงมาเจเยได้ยินเสียงไหมไม่ได้ยินเสียงครับแล้วแจนกูลอฟแถมไปอีกหนึ่งครับผมเป็นโอเลมปัสนั่นเองครับ
เฮ้ย ได้อีกด้านหนึ่งครับผมแม่ยิงทุกทีมแล้วขอบรรจงมากำลังจะล่วง
ได้แน่แน่ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้ครับผม
คิวนะฮะ
เดินมาแบบนี้เรียบอะ
แล้วนี่ไงเป็นเนเน่ครับผมไปได้ล็อกกี้จิมฮะ
เอา สเปรย์ต่อคูณ2ของโคเนซี่ไหลมาจอนต้องหาพื้นที่ได้เลยให้ช็อตเอ็ดดี้
เปิดอุ้ย4คนกำลังจะปะทะกับเดเทสครับผมยิงน็อกไปได้ก่อนนะครับแล้วอุ้ยมีไฟมีไฟมีระเบิดมีไฟมีระเบิดแล้วเรียบร้อยเลยแฟดคานไปโดนไฟอีกแน่นอนครับผมเหลือ2คนนะตรงนี้สำหรับเดเทสและโดนไปอีกหนึ่งครับผมโอ้โห
ระเบิด คนนะไม่ออกไว้ทีอะ <laughs> อันนี้เอ็กซ์กุลเซียทำได้ครับตองเคน้องดาวไปแล้วเก็บออกเกมเจเราบอกว่าจัดการให้ด้วยแล้ว2-1คิมสิวะยากมากลงจากรถมาโดนระเบิดมาตรงนี้สเปรย์ของเจโร่เกมมิ่งตัดได้ก่อนครับผมคิมสิวะแล้วแม็กโซนัทไม่น่าไหวครับผมชาร์เปอร์จบอันดับที่8ไปครับ
ค่อยๆมาแล้วสเปรย์ไปช็อตนี้ต้องยิงแล้วครับผมและนี่ฮะเก็บไปหนึ่ง ครับ
แล้ววาลักไหลมาเก็บได้ก่อน1 kill ครับผมเหลือ2คนครับแล้วเนทเดินมาแล้วถ้าไม่เทรดวาลักเก็บอีก1เฮ้ย
ใช่ครับ
2จอที่ภาคภูมิใจครับมาดูกัน
ดูฮะเห็นแล้วโอ้ยกดไปไม่โดนนี่ไงโดนไปเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเอ้ยโดนเบรกเหมือนกัน
เรียบขอนัดเดียว โอ้แต่ปั๊มเลือดนะโยชิ
เฮ้ยเมคชัวร์เลยเหรอ
โอ้ถือมาเป็นเบอร์ริวครับ
เหลือ 1 ครับเหลือ 2แล้ว
ปาดัก เรียบร้อยครับเอ็ม
เรียบร้อยครับเชิงหนาซาสุดๆครับผมตรงนี้โยชิมิมลี
เปอร์สปอร์ตครับแล้วต่อสมพงษ์มาเล่นกับ AG ชนแล้วชนบัมกันแล้วทูเกตี้ปาดได้หนึ่งครับผมสลับที่นั่งยิงขอบแล้วคือเป็นกลางวงนะแต่ว่าวงน่าจะดีออกมาเนล้อโดนยิงดูสิดีมยัดมาครับผมหยอดเนตดักไว้แล้วไล่มาแบบนี้ไม่ได้ควักไม่ได้แกะสลักก็เรียบร้อยครับผมซ้ำออกจากเกมไป
แล้ว
ปีน
ปีนมาอุ้ยโดนระเบิดไปเจ็บด้านหลังไปได้สกีครับผมแล้วด้านหลังเปิดโอ้โหทำได้ดีกว่าครับเจนเกมมิ่ง
แฝกเดินมาเล่นใต้เนินครับผมล้อซานโตครับผมยิงฟรีนะบอลสวนล้อซานโตมาครึ่งหลอดล้อซานโตปิดมุมมาแล้วเก็บได้ก่อนหนึ่งแล้วโลเทนมาปั๊มเลือดเลยครับเหลือ3 HP
ใช่ครับแล้วจะเดินต่อเลยหรือเปล่าวะมุมนี้แต่ว่าจัดโมเมนต์รอยิงไปอยู่คิมดิวัฒน์ไปได้เอ็นกูรูเตียครับผมแม็กโซนัทได้ออนโบย่าแล้วนี่ไงเนสไปได้ลอสซานโตครับผม
เจมไปยิงหัวเพื่อนหรือเปล่าเจมโดนไปอีกหนึ่งครับผมเหลือคนเดียวแถวเรากำลังจะปิดฉากกำลังจะปิดฉากคนสุดท้ายสวิตยัดสวิตไม่ยัด
เอ้ย วิทย์ไม่ยัดครับผมแล้วดูว่าคนที่ปั๊มยาขึ้นมาแล้วเรียบร้อ
เฮ้ย เรียบร้อยครับผมปิดฉากแอตแทกออดาวจบ12ไม่ได้ไปต่อ
ย
โอ้โห
โอ้โหแล้วโนด้าครับสเปรย์ไปตรงนี้ครับผมโนด้าเก็บงานไปก่อนนะแล้วโอมไปได้รอนซับครับ แล้วเคาะไปตรงนี้เรียบร้อยครับผมแม็กโซนัทนะไปได้เจลเกมมิ่งครับผมโอ้โหมายืนวัดกันกับแม็กโซนัทที่ต้องบอกเลยว่าเข้าข้อจริงๆครับทัวร์นาเมนต์นี้
2-4 โอ้โห มาแล้วชาร์เปอร์เฮ้ยบุรีรัมย์ออกมาฆ่าอย่างนี้เลยเหรอโอ้เหลือเชื่อบ้านอยู่ในวง
โอ้
บ้านอยู่ในวงขวาไม่เห็นเห็นเรียบ
โหเรียบร้อยครับเก็บไปฮะบุรีรัมย์ครับผม
โอ้บุรีรัมย์ ตอนนี้คุณขาดกี่แต้มตอนนี้เท่าไหร่ตอนนี้ 2
ต้องที่2คือจะแชมป์ร่วมแต่ว่าตรงนี้ล่วงโอ้โหล่วง
เรียบ เรียบ ล่วงหนึ่งล่วงสองเหลือโนด้าคนเดียวครับ
ไปได้ดีมจีโนด้าได้จังหวะแล้วครับผมได้จังหวะแล้วตรงนี้โนด้าจบที่3ไปนะตรงนี้โอบุรีรัมย์ครับผมโอ้โห
อยากจะมีกล้องตรงนี้จริงๆฮะท่านผู้ชมครับรอบหน้าอยากได้กล้องนะขอหน่อยทีมงานโอ้โหอย่างชอบคุณถ่ายคลิปไว้หน่อยดิตอนนี้
โอ้โหเมื่อกี้ถูกเอซี่จะเกี่ยวอยู่แล้วและ FW
โอ้เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
ครับผมตามฟอร์มฮะ